นะแล้วได้เยอะที่นี่ได้เยอะคุ้มครับคุ้มนี่แล้วแต่ผมจะปรุงเลย ยังไงแล้วแต่คุณ เลือกกันเอาเอง ปรุงมันทุกอย่าง น่าสนไหมน่าสนไหม20 บาทเองหรือคุณจะสั่ง30หรือ15 บาทก็ได้แล้วแต่คุณอ่ะนี่20 บาทนะครับเห็นไหมครับนี่20นะแล้วได้เส้นมาอย่างเงี้ย ฟันโปรเลย สวัสดีครับพี่กับนายโตนะครับวันนี้ผมมาที่ร้านอะไรนะแม่ค้าชื่อร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่จิตร
ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่จิตรเดี๋ยวตามป้ายนี้ ประมาณนี้ครับนี่ตามป้ายนี้เลยแล้วเดี๋ยวถามแม่ค้าก่อนแม่ค้าร้านอยู่ตรงไหน
ป้าย อยู่ตรงถนนพิบูลสงครามซอย5
ซอย 5ตำบลสวนใหญ่
ตำบลสวนใหญ่ข้างโรงเรียนวัดเขมาภิรัตาราม
ซอยนี้อยู่ข้างโรงเรียนเลย
ใช่ค่ะ
นี่ผมต้องถามแม่ค้านะเพราะผมไม่รู้จริงๆ <laughs> ถ้าเกิดคุณมาจากทางพระราม 7ก็อยู่ข้างๆโรงเรียนเขมาเนี่ยเลยโค้งมาหน่อยจะโรงเรียนแล้วก็อยู่ข้างนี้เลยข้างซอยข้างโรงเรียนเลยไม่ยากครับนี่คุณดูเป็นร้านแบบเป็นเพิงเงี้ยผมผ่านมาเมื่อเช้าแล้วผมแงะเข้ามาเห็นพอดีก็เลยมาขอแม่ค้าเขาถ่ายคลิปเมื่อเช้าลองชิมดูแล้วต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เราจะไม่ปรุงให้ต้องบอกไว้ก่อนเลย
ใช่ จ้ะ
ใช่ไหมคือคุณไปปรุงเอาเอง
ใช่ ใช่
แม่ค้าเดี๋ยวผมถามก่อนขายทุกวันไหม
ขายวันอังคารถึงวันเสาร์
วันอังคารวันเสาร์
หยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์
แล้วเปิดกี่โมงครับเนี่ยเปิดปิด
เปิด7:30
ถึง
ถึงบ่าย 2:30
บ่าย 2เอง
ใช่จ้ะ
หมดแล้วแค่นั้นก็หมดแล้ว
ใช่ก็หมดบางทีอาจจะเร็วกว่านี้ก็แล้วแต่วันใช่
เร็วกว่านี้ด้วย นี่ขนาดไม่ปรุงนะนี่ขนาดไม่ปรุงนะ
<laughs>
แม่ค้าเลยนะครับผมขอเบอร์โทรด้วย
จ้ะ 086
086
986
986
5120 เบอร์แม่จิตเองเลย
5120 เบอร์แม่จิตเองเลย
ใช่
แล้วผมถามก่อนที่นี่ก๋วยเตี๋ยวราคาเท่าไหร่เมื่อเช้าผมอึ้งเลย
<laughs> มี15 บาท
15
20 บาท30 บาท
เมื่อเช้าผมสั่ง20 บาทเฮ้ยได้เยอะอ่ะ <laughs> เฮ้ยได้เยอะ <laughs> ได้เยอะเลย
จ้ะ
แบบงงๆเลยเฮ้ย20 บาทเดี๋ยวนี้ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
มีเนื้อ
เอางี้แม่ค้าเดี๋ยวต้องถามก่อนมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างที่นี่
มีเนื้อ แล้วก็มีหมูน้ำตกน้ำใส
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ต้มยำ
ประมาณนั้น
ได้
เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ลองเอางี้เดี๋ยวผมเอาถ้วยละ20 บาทดีกว่า15 บาทไม่เอากลัวน้อยกลัวไม่อิ่มเอาถ้วยละ20
จ้ะ <laughs>
บาทเลยเอาเนื้อตุ๋นอะไรนะเนื้อน้ำตก
จ้ะ จ้ะ เนื้อเปื่อยใช่
เนื้อเปื่อยผมไม่เอาเนื้อสดนะ
จ้ะ
แล้วก็บะหมี่ต้มยำ
จ้ะ
นี่แหละครับถ้วยละ20 2ถ้วยพอ
จ้ะ
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว และนี่คือ20 บาท แล้วคุณดูเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ไม่น้อยไม่น้อยคุณดูนี่20 <laughs> เมื่อเช้าผมสั่งแบบนี้แหละ20 บาทผมยังอึ้งเลยทำไมมันเยอะอันนี้น้ำท่วม นี่ <laughs> ก็20 บาทเหมือนกัน แม่ค้าเดี๋ยวช่วยกันถือไปแล้วกันครับ นี่เป็นร้านเพลิงแบบนี้ครับนี่เข้ามาในซอยก็คุณก็จะเจอแบบนี้ นะ โต๊ะโน้นเลยไหมครับน่ะ นี่20 บาทเฮ้ย ไม่น้อยนะครับคุณต้องมาโดนเองซอยอะไรนะแม่ค้านะ พิบูลสงคราม
ซอยพิบูลสงคราม 5จ้ะ
โอเคหาไม่ยากครับ
หน้าถนนพิบูลสงคราม ข้างโรงเรียนวัดเขมา
แค่นั้นเองยังไงก็หาเจอขอบคุณครับ
จ้ะ ค่ะ
เรามาต่อตรงนี้นี่เฮ้ยผมบอกเลยว่าที่นี่อย่างที่ผมบอกนะเขาจะไม่ปรุงมาให้นะ คุณต้องมาปรุงเอาเองและที่สำคัญคือไอ้ตรงที่ปรุงไม่ปรุงไม่ใช่สาระสำคัญสำคัญคือคุณดู20 บาทเลย โอ้โหไปไง นี่แล้วนี่ก็20 บาทครับ15 บาทก็ได้นะแต่อาจจะได้น้อยกว่านี้เนี่ยแต่ว่าผมกลัวไม่อิ่มไงเมื่อเช้าผมซัดแล้ว2ถ้วยนะแล้วก็มาถ่ายให้คุณดูผมจะซัดอีก2ถ้วยนี่แหละ แต่จะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่นี่20 บาทอะคุ้มๆก็จะมี20 30ถ้า30ก็จะมากกว่านี้อีกครับนี่ นี่เป็นเนื้อนะที่ผมสั่งเนื้อนะเนื้อน้ำตก เขาจะไม่ปรุงมาให้อย่างที่ผมบอกนะเพราะฉะนั้นคุณต้องมาปรุงกันเอาเอง มากันได้ตั้งแต่7 โมงเช้าครับยันบ่าย 2หรืออาจจะหมดเร็วกว่านั้นนะถ้ายังไงคุณจะมาหลังเที่ยงคุณโทรมาก่อนก็ได้ ครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตปรุงก่อนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเขาไม่ได้ปรุงมาให้คุณต้องปรุงเอง นะแล้วได้เยอะที่นี่ได้เยอะคุ้มครับคุ้มนี่แล้วแต่ผมจะปรุงเลย ยังไงแล้วแต่คุณ เลือกกันเอาเอง ปรุงมันทุกอย่าง นี่ แล้วก็น้ำดื่มก็บริการตัวเองครับนะ เอาละเอาละหน่อยนี่20 บาทแต่คุณดูเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่น้อยน้อยดูสิ นี่ เป็นไง เป็นไงครับคุณ น่าสนไหมน่าสนไหม20 บาทเองหรือคุณจะสั่ง30หรือ15 บาทก็ได้แล้วแต่คุณอ่ะ แล้วดูเส้นเนี่ย นี่20 บาทนะครับเห็นไหมครับนี่20นะแล้วได้เส้นมาอย่างเงี้ย ฟันโกรเลย นะ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้เพราะว่าอยู่ที่คุณจะปรุงแล้วแต่คุณ อย่างที่เน้นย้ำร้านเขาจะไม่ปรุงมาให้เขาจะทำมาให้คุณแบบว่าเบเบเลยแล้วคุณมา ปรุงกันเอาเองอร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละ แต่อันนี้อร่อยแล้ว เนื้อเปื่อยเปื่อยเลยครับเนี่ยเปื่อยเปื่อยแล้ว ครกเลยครับมาเจอของราคาถูกแบบนี้แล้วจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับตัวคุณนี่คุณเป็นคนกำหนดเอง เมื่อเช้าผมขับ ผ่านหน้าวัดมา ไหนๆก็มาฝั่งนี้แล้วไง ก็เลยหาของอร่อย สุดท้ายมาเจอร้านนี้เข้า แจ่มเลย เนี่ย โอ้โหเส้น หมดไปแล้วถ้วยหนึ่ง คนปกติทั่วไปผมบอกนะถ้วยเดียวอะอยู่ แต่ผมไม่ปกติไง <laughs> นะ อันนี้ก็คือ เขาก็จะไม่ปรุงมารสชาติน้ำเขาก็จะเหมือนอันนู้นแหละ จะมาแบบธรรมดาเบเบมาเลย แต่ผมว่าเป็นต้มยำผมก็แค่ใส่พริกป่นนะ แล้วก็น้ำส้ม มากน้อยแล้วแต่คุณ เพิ่มน้ำตาลหน่อย ปางนิด นี่แหละครับเห็นไหมแค่นี้เองแล้วก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากันเข้ากันนะ เส้นแบนด้วยนะเห็นไหม ลงตัว ปรุงทุกอย่างที่มีอยู่ในบวงบนโต๊ะ คุณจะได้รสชาติตามที่คุณต้องการนะ กำหนดเองปรุงไงก็ไม่เสียรสคุณชอบรสไหนคุณก็ปรุงเอาเองเลย อร่อย ปรุงเองนะเนี่ยโอ้ ผมมีอะไรจะสารภาพครับคือผมกินไม่หมดนะ2ถ้วยนี่อยู่เลยอ่ะคือแบบแล้วยังไม่หมดเลยในถ้วยนี่ สั่งมา2ถ้วยเพื่อให้คุณได้ดูกันแต่ผมมากินไม่หมดหรอกเพราะอย่างคือ20 บาทเองเยอะนะถ้าเกิดมา30 บาทนี่แน่นๆเลยนะผมบอกไว้ก่อนเลย คุ้มๆครับร้านนี้ แล้วย้ำอีกทีนะอย่างที่บอกนะเขาจะไม่ปรุงมาให้คุณนะคุณอยากได้รสชาติไหนคุณปรุงกันเอาเอง พอละผมกินไม่หมดละ ให้เยอะครับให้เยอะจริง20 บาทนี่ให้เยอะจริง ราคาสตาร์ทเริ่มต้น15 20 30แล้วแต่คุณจะเลือกนะ อยากกินอยากโดนก็ตามผมมานะพิกัดก็ตำบลสวนใหญ่ ซอยพิบูลสงคราม5ครับอยู่ติดถนนพิบูลสงครามเลยข้างๆโรงเรียนนี่ด้านข้างผมเนี่ย จะเป็น โรงเรียนวัดเขมาเลยครับ ก็คือไม่มีอะไรผมมา หาน้องที่ขายอะไรนะ ข้าวเหนียวหมูทอดอะไรพวกเนี้ย ก็จะแวะมาซื้อแล้วก็เลยมาทางนี้ก่อนครับ แล้วก็ได้มาเห็นร้านนี้เข้าก็เลยเข้ามาลองชิมดูเมื่อเช้า ได้เยอะคุ้มครับร้านนี้อร่อย ไม่มีอะไรละ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมบ๊ายบายครับ ไม่หมดจริงๆเยอะน่าดูเลย